มาเด้อค่ะเก็บเห็ดเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะหนูหนูจับจับ
แพรวาพาลุยค่ะ อาจับลูก
หนูหนูหันหน้ามา
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะแม่น้องล่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ค่ะพ่อตองแม่น้องมาเก็บ
ของจริงค่ะของ
มาเด้อมาเด้
เห็ด
จริง ของจริงค่ะ
อ
ของจริง
นี่คือดอกดอกกันนี่นะเอาดอกนั้นก็หนึ่งลูก
อืม
อันนี้อันนี้ก่อน
นี่ไงนี่ไงอ่ะคนดูคน
อันนี้ก่อน มาคนคนโอ้ยงามค
อย่างว่าอีอีแม่
เยี่ยมเยี่ยม
ะ
ว่าสิบอกอีหลาค้าก่อน
เฮ็ดเฮ็ดปวกค่ะเฮ็ดปวก
มาเด้อค่ะมาเด้
ฟุกค่ะฟุกมือนี้ค่ะ
อ
ฟุกค่ะ
แพรวาพาลุยแพรวาพาลุย
มีแต่กี้ใหญ่ๆจ้ะมีแต่กี้ใหญ่มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไปก้นหนู มาเด้อค่ะมาเด
มาเด้อมาเด
จับไก่เด้อลูก้เด้อแม่
อ
้อ
เดี๋ยวบอกว่าอีหลาบ่ได้ขา
มาเด้อมาเด้อมูเนี่ยมีแต่กี้ นี่กี้ไง
ลงมาแม่ที่บอกเอาเอามีเอาเสียมแม่ก็ได้เสียมตรงนี้มันนั่น
กี้ไงเนี่ยลูกสาวกำลังเก็บโอ
นั่นมันหากะเห็น้บ่
ยลูกหลาโอ้ยหนูได้เก็บเห็ดลูก
แม่ง่ายให้เอาลูกเอาเก็บ
กำลังเก็บเห็ดวนทวนอยู่ลูกใคร
เอาลูกเอา
หนูโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโชว์
โชว์หน่อยลูก
ยิ้มเอานี่ไงไม่เอานี่ไง
หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกอู้แม่น้องพ่อตอง
ค่ะนี่น้อง
เก็บเห็ดจ้า
นี่น้องไอ้บอก
มาถอนลูกถอน